สวัสดีค่ะพี่น้อง มื้อนี้สิมาแชร์ประสบการณ์ โอ้ย พี่น้องจ๋า เกือบข้อยได้ไปหยุมหัวกันนำผัวอยู่สนามบินเนาะจ้าเนาะ ก็คือมื้อวาน วันอังคารพี่น้องจ๋า แอนก็ได้เบิ่งพาสปอร์ตเนาะ บัดนี้ไปตกใจพาสปอร์ตเจ้าของพี่น้องจ๋า หมดตั้งแต่เดือนพฤษภาคมเนาะจ้าเนาะ บัดนี้พอหมดปึ๊บ บัดนี้ก็ได้เว้ากับผัว ผัวบอกว่าสิบินมื้อนี้แล้วเด้ ว่าซั่น เธอเช็คพาสปอร์ตเธอไป มันโอเคบ่ แม่ ข้อยจนตกใจพี่น้องจ๋า เนื่องจากเจ้าของน่ะบ่ได้เดินทางไปไสมาไสหลายปีแล้ว ก็เลยบ่ได้เช็คบ่ได้อิหยังเนาะจ้าเนาะ ก็เป็นความชะล่าใจของเจ้าของนำ ก็ยังบ่แน่บ่นอน มันก็เป็น เอ้า เป็นความผิดของเจ้าของนี่ล่ะพี่น้องจ๋า ก็คือบ่ได้เช็ค บ่ได้ติดตาม ก็ว่ามันเป็นจั่งใด ก็ได้ลงทะเบียนจองคิวพี่น้องจ๋า ไปขอหนังสือเดินทางแบบฉุกเฉินพี่น้อง เพราะว่าแอนจะบินวันที่เท่าไหร่ ลืม วันที่ 15 หรือ 16 ลืมพี่น้องจ๋า ตื่นตั้งแต่ตี 4 พี่น้องจ๋า ตี 4 ครึ่ง เพื่อที่เฮาจะเดินทางไป ให้มันได้คิวที่เฮาจองไว้ 10 โมง 45 นาทีพี่น้องจ๋า ก็ตื่นตั้งแต่ตี 4 ครึ่ง ก็ขับรถไป ไปนี่ก็ 4 ชั่วโมงกว่า กลับนี่ก็ 4 ชั่วโมงกว่า แล้วก็เฮาก็บ่ฮู้ว่าเฮาจะต้องรอเอกสารน่ะนานปานใดพี่น้องจ๋า แวะกันกินข้างทางกันไปเรื่อยๆ พี่น้องจ๋า ตั้งแต่ซอกแต่เช้าพู้นละจ้า หัวใจผัวข้อยบอกว่า โอ้โห สิเป็นลม กูสิเป็นลมแล้ว ว่าซั่น หัวใจหล่นไปอยู่ที่ตาตุ่มแล้ว ว่าซั่น ใจบ่ดีคักพี่น้องจ๋า เพิ่นย้านบ่ผ่าน เฮาก็ด้วยความที่นั่นก็เคยเห็นน้องในสโลวีเนียน่ะ เพิ่นโพสต์เนาะจ้าเนาะ ปัญหาเดียวกันก็คือว่าพาสปอร์ตหมดอายุ แต่ว่าเฮาสิบินแล้วอีก 3-4 มื้อ หรือว่าอีกอาทิตย์หนึ่ง อิหยังจั่งซี้เนาะจ้าเนาะ แอนก็เลยได้สอบถามข้อมูลของน้องเขา น้องเขาก็ว่าเฮ็ดจั่งซี้ จั่งซี้ จั่งซี้ แต่ว่าการเฮ็ดนี่มันจะมีความแตกต่างกันอยู่พี่น้องจ๋า แต่ว่าก็ให้เฮาลงแล้วก็เตรียมเอกสารให้มันครบดีที่สุดเนาะจ้าเนาะ แอนขาดอยู่ก็คือทะเบียนสมรสพี่น้องจ๋า ก็คือเฮาบ่เคยที่จะขอมาแบบว่าไว้เฮือนอิหยังจั่งซี้แหมจ้า เพราะว่าการเฮ็ดเอกสารอยู่ต่างประเทศ เฮาต้องมีทะเบียนสมรสพี่น้องจ๋า ขาดตรงนี้ พอไปถึงสถานทูตพี่น้องจ๋า แอนก็ได้เตรียมทะเบียนบ้าน บัตรประชาชน สำเนาเนาะพี่น้องเนาะ แล้วก็พาสปอร์ตเล่มเก่า แล้วก็เพิ่นก็สิให้กรอกข้อมูลพี่น้องจ๋า กรอกข้อมูลต่างๆ นานา อิหยังจั่งซี้ล่ะ กรอกไปพี่น้องจ๋า ก็กรอกไปจั่งซี้ บัดนี้เพิ่นว่า ตอนแรกอะ เจ้าหน้าที่นะเพิ่นเข้าใจว่าแอนอยู่ประเทศออสเตรียเนาะ แอนก็เลยบอกว่าแอนไม่ได้อยู่ออสเตรีย แอนอยู่สโลวีเนีย ก็เลยว่าจั่งซี้ เดินทางมาก็สิบ่ได้ เพิ่นก็คงสิมีความเมตตากรุณาพี่น้องจ๋า เพิ่นก็ให้ส่ง แล้วก็ตั๋วเครื่องบินพี่น้องจ๋า เพิ่นก็สิลงเนาะจ้าเนาะ เพิ่นก็สแกนให้เบิ่งอิหยังจั่งซี้นะ มันก็เป็นความชะล่าใจของเฮาอย่างหนึ่งเนาะจ้าเนาะ ก็คือตื่นเต้นก่อนกลับไทยหลายเรื่องมากๆ พี่น้องจ๋า ได้แวะร้านอาหารอินดอกอินเดีย ไอ้ร้านขายพี่น้องจ๋า ใจจริงอะไปซื้อแค่ปลาแดก ก็เลยไปซื้อน้ำปลา ก็เลยเห็นเป็นตาแซ่บแท้ว่าซั่น อ้อย กินไปกินมาแล้วเป็นแบบ คือหยังแต่งกลิ่นอิหยังจั่งซี้นะ พี่น้องจ๋า ก็โอ้ย บ่แซ่บ บ่มีความหอมความหวานที่แบบ แบบเฮากินเข้าไปเฮาก็ฮู้ว่าเป็นสีและกลิ่นที่แบบ แบบเพิ่นแต่งขึ้นมาอิหยังจั่งซี้นะ บ่มีความเป็นน้ำส้มอิหยังจั่งซี้ มันก็ผ่านไปได้ด้วยดีพี่น้องจ๋า ก็คือแบบบ่ได้ท่าโดนเลยพี่น้องจ๋า และที่สำคัญแอนบ่ได้เสียค่าใช้จ่ายในการทำเอกสารหนังสือฉุกเฉินตัวนี้เนาะจ้าเนาะ ได้เสียแต่ค่าถ่ายเอกสาร 2 ยูโรส่ำนั้นจ้า ก็ขอบคุณเจ้าหน้าที่เพิ่นนำเนาะจ้าเนาะ เพิ่นก็ว่าบ่ได้เสียบ่ได้อิหยังจั่งซี้เนาะ เพิ่นก็บอกว่า บัตรประชาชนนี่ก็ใกล้สิหมดแล้วเด้อ พาสปอร์ตนี่ก็ใกล้สิหมดแล้วเด้อ ไปเปลี่ยนมาใหม่เด้อ เพิ่นก็ว่าจั่งซี้ <laughs> เพิ่นก็บอกให้ไปเฮ็ดมา ก็เลยว่า จ้า จ้า กลับไปนี่ล่ะก็สิไปเฮ็ดอันเดินทางทำหนังสือ อันดับแรกก็คือต้องพอถึงบินกลับบ้านเนาะจ้าเนาะ ก็นอนพักจักคืนหนึ่งก่อนให้เต็มอิ่มเต็มหน่วย แล้วก็สิไปเฮ็ดพาสปอร์ต หลังจากที่เดินทางไปเฮ็ดพาสปอร์ต อีกมื้อหนึ่งถัดไปก็สิไปเฮ็ดบัตรประชาชนเนาะจ้าเนาะ บัตรประชาชนก็สิหมดเดือนสิงหาพี่น้องจ้า เอ้ย มีแต่แนวหมดๆ นะจ้าเนาะ นี่ล่ะ ชีวิตที่แบบ โอ้ย ข้อยบ่คิดว่าข้อยสิพ้อกับตัวเจ้าของพี่น้องจ๋า แชร์ประสบการณ์ที่แบบตื่นเต้น ครั้งเดียว ครั้งสุดท้าย สิบ่มีครั้งต่อไปพี่น้องจ๋า นี่ล่ะจ้า มันก็สิเป็นกระดาษแผ่นประมาณส่ำนี้พี่น้องจ๋า แอนก็บ่สามารถที่จะให้เบิ่งได้เนาะ เพราะว่ามันมีตัวเลขเอกสารอิหยังจั่งซี้เนาะจ้ะ เนี่ยจ้ะ จะเป็นกระดาษบางๆ พี่น้องจ๋า ทางในนี่ก็สิเป็นแบบรูปถ่ายของเฮา ทุกสิ่งทุกอย่างข้อมูลของเฮา บัตรตัวนี้ก็สิมี ก็สิสามารถอยู่ได้ 1 เดือนเนาะจ้าเนาะ แต่ว่าแอนก็ไปกรอกข้อมูลทุกสิ่งทุกอย่างแล้ว เพิ่นก็ถามเที่ยวบินอิหยังวันที่เท่านั้นเท่านี้ ถ้าว่ามื้อใดเกิดแบบว่าเปลี่ยนมื้อบินอิหยังจั่งซี้ ให้แจ้งเจ้าหน้าที่เพิ่นไป เพิ่นก็สิได้เปลี่ยนให้อิหยังในคอมอิหยังจั่งซี้ล่ะจ้า อ๋อ พี่น้องจ๋า ก็โล่งอกโล่งใจไปเนาะจ้าเนาะ ตอนแรกก็คิดว่าสิท่าโดน ก็บ่โดนพี่น้องจ๋า เฮ็ดอยู่รวมๆ น่ะ บ่ถึงชั่วโมงหนึ่งจ้า บ่ถึงชั่วโมงหนึ่ง เพราะว่าก็นั่งท่ารอคิว แต่ละคนก็ไปถ่ายรูปถ่ายอิหยัง เจ้าหน้าที่เพิ่นก็ถ่ายรูปให้เนาะจ้าเนาะ หลังจากนั้นก็เดินทางกลับบ้าน ก็ด้วยความที่ผัวก็ยังรู้สึกว่า เพิ่น เพิ่นย้านมันบ่ได้พี่น้องจ๋า เพิ่นย้านมันบ่ผ่าน เพิ่นย้านมันเอกสารมันขาดนู่นนี่นั่นอิหยังจั่งซี้เนาะ ก็ไปเว้ากับเพิ่น เพิ่นก็ซีเรียส หน้าตาซีเรียส ถอนหายใจฮึดฮัดฮึดฮัดอยู่ใน โอ้ ข้อยว่า เออ บ่ต้องซีเรียสดอก เพิ่นก็บอกว่าเฮ็ดได้อยู่ อิหยังจั่งซี้นะ โอ้ นี่ล่ะพี่น้องเอ๋ย ใจตุ้มๆ ต่อมๆ แชร์ประสบการณ์นี่แบบ โอ้ย บ่คิดว่าสิเกิดขึ้นนำเจ้าของ ความชะล่าใจโดยการที่เฮาบ่ได้ค่อยเดินทางบ่อยเนาะจ้าเนาะ แล้วก็บ่ได้เช็คเอกสารอิหยังจั่งซี้ ก็ถือว่าเป็นความผิดเจ้าของ เผลอเลอจนมากจนเกินไปเนาะจ้าเนาะ บ่ได้เตรียม บ่ได้เบิ่งอิหยังจั่งซี้ ก็ถือว่าเป็นประสบการณ์ชีวิตแหละเนาะพี่น้องเนาะ แต่คิดว่าสิบ่มีครั้งต่อไปดอก ต่อไปก็คงต้องเช็คทุกปี แล้วก็ตั้งนาฬิกาปลุกไว้พี่น้องจ้า นี่แหละจ้า เอามาแชร์ โอ้ ชีวิต